แต่งกายย้อนยุค ร่วมสนุกวันลอยกระทง เทศบาลเมืองลพบุรี ขอเชิญร่วมงานลอยกระทงย้อนยุค ประจำปี 2565 ในระหว่างวันที่ 7-8 พฤศจิกายน 2565 ณ วงเวียนศรีสุริโยไทย ชมขบวนแห่ประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ การประกวดกระทงใหญ่ การประกวดกระทงประดิษฐ์ การแข่งขันชกมวยไทย การแข่งขันตะกร้อรอดบ่วง การแสดงลิเก นิทรรศการนักเรียน การจำหน่ายสินค้า สนุกสนานกับเครื่องเล่นนานาชนิด ตื่นตากับพิธีขอขมาพระแม่คงคา และพิธีลอยกระทงที่สวยงาม ย้อนรำลึกถึงความบันเทิงกับรำวงย้อนยุค อย่าลืมแต่งกายย้อนยุคมาสนุกวันลอยกระทงกับเทศบาลเมืองลพบุรี ในงานลอยกระทงย้อนยุคประจำปี 2565 นะครับ
คณะครูบุคลากรทางการศึกษา ฝ่ายสุภาพสตรีในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี ฝึกซ้อมเต้นจังหวะบาสโลปประกอบเพลง เพื่อใช้ในการแสดงในงานแถลงข่าว งานประเพณีลอยกระทงย้อนยุค 2565 ค่ะ หลังจากที่นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้กำหนดจัดงานประเพณีลอยกระทงย้อนยุค ประจำปี 2565 ในระหว่างวันที่ 7 และ 8 พฤศจิกายน 2565 และกำหนดจัดงานแถลงข่าวในวันที่ 3 พฤศจิกายน 2565 โดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้กำหนดให้ทุกหน่วยงานในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี ได้มีส่วนร่วมในการจัดงานครั้งนี้ รวมถึงคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี ซึ่งเป็นสุภาพสตรี จึงได้คิดร่วมกันในการเต้นจังหวะบาสโลปประกอบเพลง ซึ่งจะใช้ในการแสดงในงานแถลงข่าว และในวันจัดงานประเพณีลอยกระทงย้อนยุค ประจำปี 2565 โดยผู้สื่อข่าวรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ได้เดินทางไปที่โรงเรียนเทศบาล 2 และโรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ซึ่งคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้เริ่มฝึกซ้อมการเต้นจังหวะบาสโลปประกอบเพลง โดยทุกคนมีความมุ่งมั่นอย่างเต็มที่ เพื่อให้การแสดงในชุดนี้ออกมาสวยงาม และประทับใจผู้ร่วมงานมากที่สุด ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากคณะผู้บริหารสถานศึกษาทั้งสองโรงเรียนเป็นอย่างดี โดยการเต้นจังหวะบาสโลปประกอบเพลงในครั้งนี้ เป็นแนวคิดของทางนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ที่ต้องการให้ทุกหน่วยงานในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี ได้มีส่วนร่วมในการจัดงานประเพณีลอยกระทงย้อนยุคในครั้งนี้ โดยท่าเต้นจะเป็นคณะครูที่มีความรู้ความสามารถในด้านนาฏศิลป์มาออกแบบท่าเต้น ก่อนที่จะนำไปสอนต่อในแต่ละโรงเรียนในสังกัด ได้ทำการซ้อมเต้นก่อนที่จะมีการซ้อมใหญ่อีกครั้งในวันที่ 27 ตุลาคม 2565 โดยในงานแถลงข่าวจะมีคณะครู บุคลากรทางการศึกษา ในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี ฝ่ายสุภาพสตรีจำนวนกว่า 70 ท่าน เข้าร่วมในการเต้นในครั้งนี้ สำหรับการเต้นจังหวะบาสโลปเป็นของประเทศลาว ซึ่งได้รับอิทธิพลมาจากฝรั่งเศส คนลาวนิยมเต้นเวลาออกงานสังคม เช่นงานเลี้ยงสังสรรค์ งานแต่งงาน รวมไปถึงงานเลี้ยงรับรองที่เป็นทางการ ใช้ต้อนรับแขกระดับประเทศที่สำคัญสำคัญ เวลาเต้นจะตั้งเป็นแถวหน้ากระดานหรือเป็นแถวตอน หากมีผู้เต้นจำนวนหลายๆคน มีหนึ่งแถวหรือมากกว่าก็ได้ สิ่งที่สังเกตเห็นได้ชัดคือ ทุกคนจะเต้นเป็นจังหวะอย่างพร้อมเพรียงกัน ขยับไปซ้ายที ขวาที มีการเตะเท้าเป็นจังหวะตามเพลง ดูมีเสน่ห์และสวยงามมากค่ะ ทั้งนี้เทศบาลเมืองลพบุรีได้กำหนดจัดงานประเพณีลอยกระทงขึ้น ในระหว่างวันที่ 7 และ 8 พฤศจิกายน 2565 ณ วงเวียนศรีสุริโยไทย หรือวงเวียนสระแก้ว เพื่อรักษาและส่งเสริมประเพณีลอยกระทง ให้เป็นเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรม เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนเห็นความสำคัญในการรักษาประเพณีไทย เพื่อส่งเสริมให้เยาวชนและประชาชนได้แสดงออกทางศิลปะและวัฒนธรรมของไทย เพื่อสร้างแนวคิดทางศิลปะ การประดิษฐ์ให้กับเด็ก เยาวชนและประชาชนทั่วไป เพื่อปลูกฝังให้ประชาชนเกิดจิตสำนึก ร่วมรับผิดชอบในการอนุรักษ์แหล่งน้ำและสิ่งแวดล้อม เพื่อส่งเสริมความสามัคคีให้กับชุมชน รวมถึงหน่วยงาน ภาครัฐ ภาคเอกชน และเพื่อคืนความสุขให้ประชาชนในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีอีกทางหนึ่งด้วย โดยในปีนี้ทางเทศบาลเมืองลพบุรีได้กำหนดรูปแบบงานที่ยิ่งใหญ่เช่นเดิม และสนับสนุนให้ประชาชนทุกภาคส่วนได้มีส่วนร่วมในการจัดงานในครั้งนี้ โดยมีสโลแกนที่ใช้ในการจัดงานคือ แต่งกายย้อนยุคร่วมสนุกวันลอยกระทง โดยให้ประชาชนได้แต่งกายย้อนยุคในสมัยต่างๆ เข้าร่วมงานในครั้งนี้ ซึ่งภายในงานยังมีกิจกรรมต่างๆมากมาย ที่สามารถมาสนุกสนานได้ทั้งครอบครัว เช่น การประกวดกระทงขนาดใหญ่2ประเภท ประกอบด้วยประเภทสวยงาม และประเภทความคิด การประกวดกระทงประดิษฐ์ การประกวดขบวนแห่ จัดขบวนแห่ประวัติศาสตร์ของหน่วยงานทั้งภาครัฐ เอกชนในจังหวัดลพบุรี พิธีขอขมาพระแม่คงคา พิธีลอยกระทง การแข่งขันชกมวยไทย การแข่งขันตะกร้อลอดห่วง และร่วมย้อนความสนุกกับรำวงย้อนยุค โดยมีคณะรำวงย้อนยุคชื่อดังมาทำการแสดงทั้งสองคืน การแสดงลิเก จัดนิทรรศการ การแสดงของคณะครู นักเรียน และบุคลากรทางการศึกษา ในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี การจัดสวนสนุก รวมทั้งการจำหน่ายสินค้าชุมชน เป็นต้น นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีกล่าวต่อว่า ขอเชิญชาวลพบุรีและจังหวัดใกล้เคียง ร่วมแต่งกายย้อนยุค ร่วมสนุกสนานกับงานลอยกระทงย้อนยุค ประจำปี 2565 ที่เทศบาลเมืองลพบุรีได้จัดขึ้นในระหว่างวันที่ 7 และ 8 พฤศจิกายน 2565 ณ วงเวียนศรีสุริโยไทย หรือวงเวียนสระแก้ว อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรีค่ะ
4 5 6วาดมือ
ก่อนจากกันวันนี้รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ต้องขอขอบคุณนายแพทย์วราศักดิ์ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรี ที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาค่ะ ติดตามรับชมข่าวคราวความเคลื่อนไหวของเทศบาลเมืองลพบุรีได้ใหม่ ในช่วงข่าวต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
แต่งกายย้อนยุคร่วมสนุกวันลอยกระทง เทศบาลเมืองลพบุรีขอเชิญร่วมงานลอยกระทงย้อนยุคประจำปี 2565 ในระหว่างวันที่ 7-8 พฤศจิกายน 2565 ณ วงเวียนศรีสุริโยไทย ชมขบวนแห่ประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ การประกวดกระทงใหญ่ การประกวดกระทงประดิษฐ์ การแข่งขันชกมวยไทย การแข่งขันตะกร้อรอบบ่วง การแสดงลิเก นิทรรศการนักเรียน การจำหน่ายสินค้า สนุกสนานกับเครื่องเล่นนานาชนิด ตื่นตากับพิธีขอขมาพระแม่คงคา และพิธีลอยกระทงที่สวยงาม ย้อนรำลึกถึงความบันเทิงกับรำวงย้อนยุค อย่าลืมแต่งกายย้อนยุคมาสนุกวันลอยกระทงกับเทศบาลเมืองลพบุรี ในงานลอยกระทงย้อนยุค ประจำปี 2565 นะครับ